คุณผู้ชมคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้รับทราบถึงข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนะคะในกรณีที่มีการปนเปื้อนมลพิษโดยได้มีการมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสรุปผลการดำเนินงานใน สามสิบ วัน ที่ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมพิจารณาข้อเสนอมาตรการแก้ไขสิ่งแวดล้อมข้ามพรมแดนกรณีการปนเปื้อนมลพิษในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายจากประเทศเมียนมาตามที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเสนอซึ่งก็เป็นมาตรการในประเทศและมาตรการระหว่างประเทศดังนี้ค่ะมาตรการในประเทศก็จะให้กรมควบคุมมลพิษนะคะเพิ่มความถี่ของการเก็บตัวอย่างน้ำและตะกอนดินในพื้นที่เสี่ยงให้กระทรวงสาธารณสุขตรวจสุขภาพและคัดกรองโรคที่อาจเกิดจากโลหะหนักแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงอย่างเร่งด่วนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายการประปาส่วนภูมิภาคค่ะก็ให้เร่งจัดหาน้ำดื่มสะอาดสำรองแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินผลกระทบเบื้องต้นต่อภาคเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวและกำหนดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเฉพาะหน้าแก่ผู้ได้รับผลกระทบรวมทั้งสนับสนุนงบประมาณสำหรับการขจัดสารพิษและฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนและให้คณะกรรมการลุ่มน้ำโขงเหนือเป็นหน่วยประสานหลักและเสนอให้คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติแต่งตั้งหรือว่าปรับปรุงองค์ประกอบของอนุกรรมการทรัพยากรน้ำระดับจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่สำหรับมาตรการระหว่างประเทศค่ะก็ให้กระทรวงการต่างประเทศนะคะเร่งเจรจากับประเทศที่เป็นแหล่งกำเนิดมลพิษเพื่อให้ยุติการประกอบกิจการเหมืองแร่ที่เป็นต้นเหตุของมลพิษโดยเร็วที่สุดและผลักดันให้ประเทศในภูมิภาคกำหนดแนวทางความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษข้ามแดนทั้งนี้ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักไปพิจารณาและให้รายงานผลภายใน สามสิบ วัน